สวัสดีค่ะ คลิปนี้หนูก็จะมาอ่านพระสูตรจากหนังสือพุทธวจนะ ชุดตถาคตเรื่อง ทรงสอนเฉพาะเรื่องทุกข์กับความดับสนิทของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ทั้งที่เรามีถ้อยคำอย่างนี้ มีการกล่าวอย่างนี้ สมณะและพราหมณ์บางพวก ยังกล่าวตู่เราด้วยคำเท็จ เปล่าเปล่าปลี้ปลี้ไม่มีจริงเป็นจริงว่า พระสมณโคดมซึ่งเป็นคนจูงคนให้เดินผิดทางไปสู่ความชิบหาย ย่อมบัญญัติลัทธิความสูญเปล่า ความวินาศ ความไม่มีของสัตว์ คน ตัวตน เราเขาขึ้นสั่งสอนดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย สมณะและพราหมณ์บางพวกเหล่านั้น กล่าวตู่เราด้วยคำเท็จ เปล่าเปล่าปลี้ปลี้ไม่มีจริง เป็นจริงโดยประการที่เราไม่ได้กล่าว หรือจะกล่าวอย่างนั้นก็หาไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนก็ตาม ในบัดนี้ก็ตาม เราบัญญัติขึ้นสอนแต่เรื่องความทุกข์ และความดับสนิทไม่มีเหลือของความทุกข์เท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ในการกล่าวแต่เรื่องความทุกข์ และความดับสนิทไม่มีเหลือของความทุกข์เช่นนี้ แม้จะมีใครมาด่าว่า ถากถาง กระทบกระเทียบ เสียดสี ตถาคตก็ไม่มีความโกรธแค้น ขุ่นเคือง เดือดร้อนใจ เพราะเหตุนั้นแต่ประการใด ภิกษุทั้งหลายในเรื่องเดียวกันนั่นเอง แม้จะมีใครมาสักการะ เคารพสรรเสริญบูชา ตถาคตก็ไม่มีความรู้สึกเพลิดเพลินชื่นชม หรือเคลิ้มใจไปตาม ถ้ามีใครมาสักการะ เคารพสรรเสริญบูชา ตถาคตย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านี้เรามีความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างไร บัดนี้เราก็ต้องทำความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างนั้น ดังนี้